สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวแม่นๆนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะครับลงให้ในคลิปนี้นะครับ ย้อนมาดูสูตรเก่ากันนิดนึงนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับผมลงสูตรวิ่งบนตัวเดียวเนี่ย ทั้งหมดสี่ สี่สูตรนะครับผลปรากฏว่าเข้าแค่สูตรเดียวนะครับคือเข้าในสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามที่สี่หลุดนะครับมันออกห้าศูนย์สามเข้าเฉพาะเลขศูนย์ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณสูตรนี้นะครับว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับ แล้วก็จะมีสูตรใหม่ ลงให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ย้อนมาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่เข้าในงวดก่อนนะครับสูตรที่เข้าเลขเลขศูนย์เนี่ยอยู่ในสูตรที่สองนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ หมื่นนะครับหลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้งบวกสิบล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งนะครับบวกหน่วยท้าย บวกร้อยท้ายร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งแล้วก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเอามาดูงวดใหม่ครับ งวดใหม่ หมื่นนะครับบวก พันสองครั้งนะหมื่นคือเลขสาม หลักพันสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด สิบล่างเลขแปด แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ แล้วก็บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเนี่ย ห้าครั้งนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งนะครับเจ็ด บวกกันห้าครั้งได้สามสิบห้านะครับเจ็ดห้าสามสิบห้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด และบวกหนึ่งคงที่ ดังนั้นสามบวกแปดเนี่ยได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดมาบวกอีกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสิบเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะบวกห้าได้สามสี่ สามสิบสี่บวกอีกสามสิบเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่มาบวกอีกแปด เจ็ดสิบสองบวกหนึ่ง เจ็ดสิบสาม ได้เจ็ดสิบสาม ได้เลขสามนะครับ ในงวดใหม่นะครับวิ่งบนตัวเดียวสูตรเก่าของเรานะครับ ได้เลขสาม จะมาหรือไม่ก็รอดูผลในวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงจะรู้คำตอบนะครับส่วนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สามกับสูตรที่สี่อันนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับนะ ท่านใด จะไปคำนวณต่อก็ดูตามสูตรได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะไม่งั้นมันจะช้าเนาะ นะครับวิธีการคำนวณสูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่สี่ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปคำนวณ ได้นะครับนะครับ อีกสามสูตรที่เหลือที่หลุดไปนะผมจะข้ามนะครับ คราวนี้ มาดูสูตรใหม่นะมาดูสูตรใหม่สูตรเก่าผ่านไปนะครับ สูตรใหม่ ก็จะเป็นวิ่งบนตัวเดียวเหมือนกันนะครับ วิธีการคำนวณ เอาหลักหมื่นบวกสิบบนบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกเก้าคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรนี้สถิติก็ถือว่าเข้ายาวกว่าสูตรเมื่อกี้นะครับ เข้ามากกว่าหนึ่งงวดงวดแรกเนี่ยคำนวณได้เลขเก้านะครับ แล้วออกศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เข้าในหลักสิบงวดถัดมาได้เลขเจ็ด แล้วออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยงวดถัดมาในได้เลขสี่ ออกห้าสี่สี่เข้าสิบหน่วยบนนะครับงวดถัดมาได้เลขเจ็ด แล้วออกเก้าเจ็ดเก้าเข้าในหลักสิบนะครับงวดถัดมาได้เลขสาม แล้วออกศูนย์หกสามเข้าหลักหน่วย งวดถัดมาได้เลขสามตัวเดิมนะครับออกสามเก้าห้าเข้าหลักร้อย แล้วงวดถัดมาได้เลขศูนย์นะครับออกหกศูนย์สามเข้าหลักสิบ งวดถัดมาได้เลขหกนะครับแล้วก็ออกหกสองหกเข้าหลักร้อยหลักหน่วย งวดถัดมาได้เลขหนึ่งนะครับแล้วออกสี่แปดหนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาได้เลขแปด ออกห้าเก้าแปดเข้าหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาได้เลขหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหกเข้าหลักร้อยหลักสิบ งวดถัดมาได้เลขเก้านะครับออกหกเก้าศูนย์เข้าหลักสิบ งวดถัดมาได้เลขห้านะครับแล้วออกห้าเก้าสามเข้าหลักร้อยนะครับ งวดถัดมาได้เลขสี่ แล้วมาออกห้าศูนย์สี่เข้าหลักหน่วยนะครับแล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้เลขสามตัวเดียวนะครับแล้วผลรางวัลออกห้าศูนย์สาม สามมาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับสถิติสูตรใหม่นะครับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ สูตรวิ่งบนสูตรใหม่ตัวเดียวเนี่ยได้สิบห้างวดก็ถือว่าเยอะนะครับอาจจะมากกว่าสูตรแรกหนึ่งงวดนะครับ เห็นไหมครับสูตร สูตรนี้นะครับที่ได้เลขสามของสูตรเก่า นะครับเข้ามาตั้งแต่เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดดังนั้นสูตรนี้ก็จะสิบสี่งวดนะครับเจ็ดห้าเจ็ดมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับสูตรนี้จะเข้ามากกว่าหนึ่งงวดดังนั้น ก็ต้องรอดูในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับว่าสูตรใหม่ อาจจะเข้าไหมนะมาดูตัวเลขงวดใหม่กันเลยนะครับว่าสูตรใหม่ตัวนี้นะครับ มันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูนะครับสูตรวิ่งบนใหม่นะครับสูตรนี้ เอาหลักพันเอาหลักหมื่นนะครับดูดีหลักหมื่นบวกสิบบนหมื่นคือเลขสาม บวกสิบบนเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสามบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกหลักสิบ สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด และบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกเก้าคงที่ สามบวกสามได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามาบวกอีกยี่สิบเอ็ดเป็นห้าสิบนะครับ ห้าสิบบวกเจ็ดห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด มาบวก อีกเก้านะครับ หกสิบหก ดังนั้นสูตรนี้ได้เลขหก นะครับ สูตรวิ่งบนใหม่ของเราได้เลขหก อ่ารอดูนะครับว่าเลขหก จะมาหรือเปล่า ในสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งวันนี้ ถ้ามานะจะมาหลักไหนนะครับ ถ้ามาจะมาหลักไหน ซึ่งวันก่อนผมก็ บอกไปแล้วนะว่า หลักร้อยผมฟันไว้เลข เลขไหนนะครับ ดูก่อนนะว่าข้อมูลผมทำไว้วันก่อน ไปวางไว้ไหนละนะ อ่ะก็ ลองเอาไปเทียบกับสูตรที่ท่านผู้ชมมีนะว่า ชอบหรือเปล่านะ สูตรเก่า ได้เลขสาม สูตรใหม่ได้เลขหกนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับเราก็อาจจะต้องหาอีกหนึ่งตัวนะครับย้ำว่าถ้าสูตรไม่หลุดนะครับถ้าสูตรนี้ไม่หลุดถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับเราอาจจะต้องหาอีกหนึ่งสูตรเพื่ออาจจะมาจับคู่นะครับแต่ถ้าสูตรมันหลุดมันก็อาจจะเป็นเลขอื่นได้เช่นกันนะครับดังนั้นมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าสูตรมันจะเข้าหรือจะหลุดเนี่ยจะออกตัวไหนนี่ก็ต้องรอดูในวันที่สลากออกนะครับ อ๋อเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละมันจะออกตัวไหนนะครับสูตรที่ลงให้บางสูตรก็เข้า บางสูตรก็หลุดนะครับก็บอกกันไปตามตรงในแบบนี้นะครับไม่ได้เข้าทุกสูตรนะครับ อยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกนำไปใช้งานเองนะครับ เอาก็พอแค่นี้นะครับวิ่งบนเก่าแล้วก็วิ่งบนใหม่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ ส่วนแนวทางอื่นนะครับก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับก็จะลงสูตรไหนให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ